มาค่ะ มีหลายคนนะทักมาว่าทำไมพี่กินกาแฟลดน้ำหนักหลายตัวแท้นะคะ พี่อยากตอบแบบนี้นะคะ คุณเคยกินพาราไหม พารามีไทนอนซาร่าพาราแคปโหเซมอนอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นี่คือตัวพารา แต่บางคนพูดว่าตัวนั้นไม่เหมาะกับฉัน ตัวนี้กินแล้วไม่หาย ตัวนี้เหมาะกับฉัน เห็นไหมนั่นหมายความว่าทุกตัวดีหมด แต่มันจะเหมาะกับคุณตรงไหน เหมือนกัน ถ้าวันนี้พี่กินกาแฟ 10 ยี่ห้อ พี่ไม่รู้หรอกค่ะว่ายี่ห้อไหนจะช่วยให้พี่ผอมได้นะคะ พี่ก็เลยกินทุกยี่ห้อมั่วไปหมด เปรียบเทียบเหมือนการทำบุญ การทำบุญนะคะ คุณสังเกตไหม คุณอาจจะทำบุญวัดนี้แล้วคุณรู้สึกเฉยๆ คุณทำวัดนี้รู้สึกนิดหน่อย พอทำบุญวัดนี้เฮ้ยขนลุกขนพอง นะคะ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดไหน องค์ไหนนะคะ ที่ท่านรักเรามาก หรือว่าท่านถูกชะตากับเรานะคะ เพราะฉะนั้น จงทำบุญทุกวัดที่เราคิดว่าเราอยากไปทำ แต่ไม่ต้องหวังผลว่าเฮ้ยท่านจะช่วยเรานะคะ ท่านช่วยทุกคน แต่เราจะถูกจริตกับท่านหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรา ทำดีถือศีลนั่งสมาธินะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้สิ่งดีๆเอง ท่านมองเห็นเองแหละ เพราะพี่ว่าบุญจะอยู่บนหัวเรา ความคิด อะไรนะ ความดีที่เราทำสะสมมาท่านคงมองเห็นเองแหละนะคะ อย่าไปท้อกับการทำความดี วันนี้มีน้องอยู่คนหนึ่งบอกว่ากำลังจะไปตรวจกรรมกับสินแสองค์หนึ่งกับท่านหนึ่งนะ เพราะตัวเองดวงแย่ พี่บอกน้องคะ เปลี่ยนคำพูดใหม่ คำพูดเราคือปากวาจาประกาศสิทธิ์ เพราะฉะนั้นอย่าพูดว่าตัวเองดวงแย่ ตัวเองต้องพูดสวนไปเลยค่ะ ถึงตอนนี้เหตุการณ์มันจะแย่ แต่บอกว่ากูดวงขึ้น ยังไงกูก็เฮง ยังไงกูก็เจ๋ง ยังไงกูก็รวย ยังไงกูก็เฮง <laughs> นะคะ สวยรวยเฮงนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่มียาตัว